สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ แล้วก็ช่วย <coughs> มาฟังป้าเดือนเมาส์มอยอยู่ทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะมาฟังป้าเดือนเมาส์มอยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มื้อนี้ก็อยากมาเว้าอหย่างให้ฟังอีกเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ก็มีเรื่องอยากจะเล่าอีกเหมือนเดิมมันนะคะ เพราะว่าป้าเดือนก็ เคยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้มาก่อน แล้วก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขามาอยู่ที่นี่เขามาอยู่หลายหนแล้วล่ะ เข้ามาเขาคือเขาไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับตอนที่เขามาน่ะ เขาก็มีลูกติดมาด้วยนะ ลูกเขาด้วยกันนั่นแหละ คือเขาไปอยู่กันที่เมืองไทยแล้วเขาก็ได้ลูกมาจากที่เมืองไทยเนาะแล้วทีเนี้ยเขาก็ตอนนั้นเขายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ผู้ชายก็ไปแล้วก็กลับมาแต่ตอนนั้นยังไม่ได้พาผู้หญิงคนนี้มาด้วย ผู้หญิงคนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่ที่เมืองไทย แล้วต่อมาไม่นาน ผู้ชายก็เลยต้อง มาคุยกับทางบ้านว่าจะทำยังไงกับผู้หญิงคนนี้ดี เพราะว่าเขาไปเมืองไทยอ่ะเขาไปมีลูกกับเธอ แล้วลูกของเขาน่ะก็อยู่ที่เมืองไทย เขาก็อยากจะได้ลูกของเขาน่ะมาอยู่ด้วยกันที่นี่ เพราะว่าการศึกษาหรือว่า อะไรสำหรับเด็กๆอ่ะอยู่นี่ดีกว่าที่เมืองไทยเขาคิดอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดแค่ว่าการศึกษาเขา แบบว่าอยากจะอยู่กันพ่อลูกครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะเอาความสุขตรงนั้นอ่ะเอามาอยู่ด้วยกันสำหรับครอบครัวเราเล็กๆเนาะเพิ่งจะมีลูกด้วยกันนะคะ เขาก็ไม่อยากจะแยกจากกัน แล้วเขาก็ มาคุยกับแม่เขาทางนี้ แม่เขาก็บอกว่าโอเค ถ้าเธอคิดว่ามันเป็นการดีแล้วสำหรับเธอ แล้วลูกเขาอยู่ที่โน่นลูกก็ต้องการพ่อ แล้วเธอก็ไปรับเขามาแล้วมาอยู่ด้วยกันบ้านเราก็ ใหญ่โตกว้างขวางอยู่ พออยู่กันอยู่หรอก ถึงไม่ใหญ่โตก็ไม่คับแคบเกินไป แม่เขาก็ให้เปิดทางให้นะคะ เพื่อที่จะ ไปรับหลานกลับมา แล้วจากนั้น เขาก็ เดินเรื่องไปเลยนะคะ โดยที่ผู้หญิงอยู่เมืองไทยไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่าผู้ชายจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เนาะเขาก็เดินเรื่องทางนี้เสร็จเรียบร้อยเลยนะ แล้วเขาก็เอาเอกสารทุกอย่างไปเมืองไทยพอไปถึงเขาถามเลยว่า คุณจะแต่งงานกับผมไหม <laughs> คิดดูสิผู้หญิงก็ตกใจเนาะทีนี้ความที่ดีใจเธอก็โอ้โหเอาสามีมาแฟนมาขอแต่งงาน เธอก็ดีใจเธอก็รีบรับปากแต่งงานกับเขาเลยแล้วที่เขาก็ไปจดทะเบียนสมรสกันแล้วจากนั้นเขาก็พากันกลับมาอยู่ที่ นี่แหละนะคะพากันกลับมาอยู่ที่ บ้านผู้ชายอยู่ด้วยกันเลยนะคะพอมาถึงเมืองนี้เสร็จปั๊บผู้หญิง ไม่ใช่คนเก่าที่เขาเคยเห็นที่เมืองไทยเลยนะคะผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนจาก คนน่ารักเป็นอีกคนหนึ่งเลย นิสัยของเธอเปลี่ยนไปทันที พอมาถึงปั๊บเธอบอกกับผู้ชายเลยว่า ฉันแต่งงานกับเธอแล้วเนี่ย เธอต้องส่งเสียพ่อแม่ฉันทางบ้านนะ เพราะฉันเป็นคน เลี้ยงครอบครัวอยู่ ถ้าเธอไม่แต่งงาน กับฉันฉันก็จะแต่งงานกับผู้ชายอื่นอยู่แล้วเขาพูดอย่างนี้เลยนะ ผู้ชายก็ตกใจสิ นึกว่าเขามีครอบครัวแล้วผู้หญิงจะดีใจว่าเขาไปรับเธอมาอยู่ด้วยกันแล้วเราจะได้มีครอบครัวที่มีความสุขครอบครัวน้อยๆกำลังสร้างครอบครัวกันใช่ไหม แล้วจากนั้นผู้ชายก็งงว่าทำไมผู้หญิงเป็นอีกคนหนึ่งไปได้อย่างนี้ เธอยื่นคำขาดว่า ทุกๆเดือนเธอจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่ฉันให้พี่น้องฉันที่เมืองไทยเพราะว่าฉันอยู่เมืองไทยฉันทำงานและฉันมาอยู่กับเธอที่นี่ฉันไม่ได้ทำงานแล้วฉันไม่มีรายได้อะไร แล้วเธอจะต้องเป็นคนส่งเงินให้พ่อแม่ฉัน ผู้ชายก็ตกใจมากเลยว่าฉันแต่งงานกับเธอ ฉันยอมรับเธอกับลูกมาอยู่ที่นี่เพื่อครอบครัวของเราแต่ทำไมเธอจะต้องมาบังคับให้ฉันส่งเสียครอบครัวเธอที่เมืองไทยมันไม่ใช่หน้าที่ของฉันเขาก็คิดนะแต่เขาไม่ได้พูดผู้ชายคนนี้ไม่พูดเลยนะคะไม่พูดเลย แล้วจากนั้นมาเขาก็ยอมทำตามเธอนะ เขายอมทำทุกอย่างเพื่อเธอเพื่อครอบครัวเพื่อคิดว่าไหนๆก็ได้แต่งงานกันแล้วลูกเต้าเรามีด้วยกันเขาก็ยอมที่จะส่งเงินให้เธอ แต่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะแต่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ผู้หญิง จากเดือนเนี้ยได้เท่านี้เดือนหน้า มาพูดอีกว่าเงินที่ส่งไปให้พ่อแม่ฉันน่ะไม่พอนะ เขาไม่พออยู่พอกินกันเธอต้องส่งเพิ่มให้อีก เท่าตัว อ้าว ทีเนี้ยผู้ชายก็คิดหนักสิเพราะเขาเงินเดือนไม่เยอะอ่ะเขาเงินเดือนน้อยเดียวเป็นแค่ช่าง ซ่อมรถธรรมดา แล้วเขาจะเอาเงินเดือนที่ไหนมากมาย แล้วจากนั้นไหนจะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าประกันรถค่ารถค่าประกันบ้านค่ากินอยู่เพราะว่ามีอีกสองแม่ลูกมาเพิ่ม ทุกอย่างมันแพงขึ้นนะคะ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับเธอจนปัญญา แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเขาไม่พูดอะไรกับเมียเขาเลยนะได้แต่อัดอั้นใจตลอดเวลาก็มาเล่าให้ป้าเดือนฟังเนาะป้าเดือนก็ไม่สามารถที่จะไป แนะอะไรได้เพราะว่านั่นคือครอบครัวของเขาเขาต้องจัดการกันเองไม่ใช่เราคนนอกนะคะ แล้วทีนี้ผู้ชายก็ออกความคิดสิว่าจะทำยังไงกับเมียดีในเมื่อเขาออกมาพูดแต่เรื่องเงิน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 ทุกเดือนไม่ได้เงินแต่ถ้าเดือนไหนนะคะส่งช้า หรือว่ายังไม่อยากจะส่งเธอวีนเลยนะคะเธอวีนทั้งบ้านเลยด้วย ต้องทำให้เธอเลยนะคะ เขาก็มานั่งหนักใจอยู่ว่าเขาจะทำยังไงกับเธอได้แต่คิดอยู่คิดไปคิดมาว่าจะทำยังไงดีกับผู้หญิงคนนี้ แต่เขาไม่อยากที่จะให้แบบว่าครอบครัวต้องแตกหักกันออกไปเพราะว่าเพิ่งจะแต่งงานกันใหม่ๆลูกเพิ่งจะโตได้ 2-3 ขวบแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องมาแยกทางกันเดินเนี่ยเขาก็สงสารลูกผู้ชายคนนี้คิดเรื่องครอบครัวมาก่อนเลยนะคะลูกมาก่อนครอบครัวมาก่อนเลยผู้ชายคนนี้ยอมรับว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วอยู่มาอีกไม่นานเพียงแต่เขากำลังคิดว่าจะจัดการยังไงกับเธอ เธอก็มาบอกว่าแม่ฉันจะซื้อรถใหม่นะ เขาทำไร่เขาต้องการอุปกรณ์การทำไร่ ขอเงินฉันเพิ่มนะ สามีก็เลยออกปากเลยว่าไม่ไหวแล้วนะเธอฉันจะเอาเงินที่ไหนมาเพิ่มให้เธอทุกเดือนทุกเดือน เพราะว่าการถ้าเธอจะซื้อรถคันใหม่เนี่ยเป็นอุปกรณ์การทำไร่เนี่ย มันไม่ใช่คันละ 2-3 พัน มันคันนึงอะเป็นแสนแสน 2 แสนฉันจะเอาเงินที่ไหนให้เธอเธอก็รู้ว่าฉันเงินเดือนเท่าไหร่ ไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้าน ถ้าเธอพูดอย่างเงี้ยเรามาคิดกันใหม่ดีไหมอะเรามาคุยกันใหม่ดีกว่าเลยเพราะฉันไม่ต้องการภาระอะไรมากมายถึงขนาดนี้อีกแล้วฉันรับไม่ไหวเขาก็บอกเธอเนาะเธอก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าเธอไม่มีเงินให้ฉันยืมก่อนก็ได้ตังค์เธอฉันต้องจำเป็นต้องส่งให้พ่อแม่ฉันเพราะเขาต้องซื้ออุปกรณ์การทำไร่ สามีก็บอกว่าในเมื่อเธอนั่งอยู่บ้านเฉยๆเธอไม่ได้ทำงานอะไรเลยถ้าเธอยืมเงินฉันไปแล้วเธอจะเอาที่ไหนมาใช้ฉันน่ะ สามีก็พูดอย่างนี้เนาะเธอก็โกรธมากเลยที่สามีรู้ทันนะคะโกรธจนไม่รู้จะพูดยังไงในที่สุดสามีก็บอกว่าเอาล่ะฉันตัดสินใจละ ถ้าเธอต้องการเงินมากมายอะไรขนาดเนี้ยฉันมีทางออกให้กับเธอ แล้วเราจะไปด้วยกันพรุ่งนี้ผู้ชายพูดอย่างนี้เลยนะพรุ่งนี้เราจะไปด้วยกันแล้วฉันจะมีทางออกใหม่ให้กับเธอ แล้วในที่สุดเขาก็พาเธอไปเลยจริงๆนะคะไปไหนรู้ไหมคะไปสมัครงาน พาเธอเข้างานเลยที่บริษัท ทั้งที่เธอยังไม่รู้ภาษาอะไรเลยนะคะ บอกนี่แหละคือทางออกของเธอถ้าเธอต้องการเงินมากมายฉันไม่สามารถที่จะ หาเงินให้เธอได้ลูกก็ไปโรงเรียนแล้วทีเนี้ยถ้าเธอต้องการเงินมากเท่าไหร่เธอก็ตามนั้นเลยเธอได้เงินเดือนเท่าไหร่เธอจะไปส่งให้พ่อแม่เธอเท่าไหร่ก็เรื่องของเธอเธอจำเป็นต้องทำงาน เพราะว่าฉันทำงานคนเดียวไม่ได้เห็นไหมล่ะคะ ผู้ชาย มีความคิดดีมากเลยหนึ่งครอบครัวไม่แตกแยกสอง เขาก็มีทางออกให้กับเมียของเขาว่า เธอควรที่จะต้องทำงานหาเงินด้วยตัวเอง เพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวของเธอได้แล้ว ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะ ทุกๆอย่างไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ มีทางออกเสมอนะคะ ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ